สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้าครับ ห่างหายไปนานนะครับพอดีติดภารกิจนะครับ <laughs> งานประจำเนี่ยแหละครับ งานเปลี่ยนกระจก ที่ร้านผมเยอะมากเลย วันนี้ก็ <coughs> เพิ่งได้ NSR เป็น RRW นะครับ คันนี้เป็นทรงเดิมแล้วก็สีเดิมสภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะฮะ ใครที่หารถเดิมอยู่ลองชมคันนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นรถเดิมครับ สีเดิมทั้งหมดนะครับ เจ้าของมือเดียวป้ายแดง เอกสารครบโอนภาษีเต็ม หกแปด นะครับ คันนี้ผมมีเช็ครายละเอียดค่อนข้างหลายจุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถเดิม งานสีทั้งคันนี่ต้องบอกว่าเป็นสีเดิมครับ มันก็จะมีพวกริ้วรอยการใช้งาน นะครับ นี่นะฮะ ถือว่าแตกหักน้อยมากนะครับ ผม ยังหาไม่เจอนะครับว่าแตกหักตรงไหน ชิ้นอกอะไรนี้สวยงามนะครับ ก็ นี่นะฮะจะมีรอยพวกสีกระเทาะเล็กๆน้อยๆนะครับ ป้ายคำตรงคำเตือนก็ยังอยู่นะครับ ที่สำคัญคือข้างในใสกิ๊กเลยยังกระถังใหม่เลยนะครับ คือใสมาก นะครับ อ่า นี่นะฮะมันจะออกสติกเกอร์เดิมของเขาก็ออกซีดๆนิดนึง นี่นะฮะมีรอยตรงนี้นิดนึง ไฟหน้าแท้ถือว่าใสใช้ได้เลย นี่นะครับ บังโคลนหน้าสวยงาม บางไม้แท้ตั้งแต่ออกศูนย์ป้ายแดงเลยนะครับ นี่นะยังมีสติกเกอร์คำเตือนอยู่เลย ก็จะออกเหลืองนิดนึง กระจกแท้นะครับ กระจกแท้ เวลาเราไปขี่เวลามองข้างหลังนี่มันก็จะชัดเจนนะครับ มันจะไม่หลอกตา ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชุดสี สีโครง สีฝาเครื่อง สีเดิมครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ไม่มีผุ อาจจะมีคราบสีแดงๆนะครับ สติกเกอร์ก็อาจจะ ลอกๆนิดนึงนะครับ อ่า ไม่ผ่านการทำสีเลยนะ แม้กระทั่งสีล้อแม็ก สีล้อแม็กผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่นะ สีล้อแม็กสวยมากนะครับ สีเดิม สีส้มเขาก็จะออกซีดๆแบบนี้นะครับ และที่สำคัญคือยางนี่เปลี่ยนใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ยางใหม่นะ ยางใหม่ อ่า ยางใหม่หน้าหลังเลย ก็คือเอาไปพร้อมใช้เลย ระบบเบรกดีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ปั๊มบนผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตอนได้มา น้ำมันมันรั่วนะครับ มันมีหยดตรงนี้ก็จับเปลี่ยนใหม่เลย นะครับ อ่า กุญแจดอกเดียวขันได้สามจุด แล้วก็ ผมมีเปลี่ยนซีลโช้คหน้าให้ใหม่นะครับ ซีลโช้คหน้าตอนที่ผมขันน็อตอ่ะ คือน็อตแผงคอเขาไม่ไม่เคยแกะเลยนะครับ และที่สำคัญ น็อตไม่เคยแกะแล้วรถมันสามสิบกว่าปีนะครับแน่นอนครับซีลโช้คไม่เคยเปลี่ยน นะครับเพราะตอนได้มาโช้คมันไม่มีน้ำมันเลยครับพอมันยุบไปปุ๊บแล้วมันไม่เด้งคืนนะครับพอแกะออกมาครับมีแต่พวกคราบดินคราบเหนียวทั้งนั้นเลยคือไม่มีน้ำมันเลยนะครับคือแบบสภาพแย่มากนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับซีล น้ำมันซีลกันฝุ่นแล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่นะครับใช้น้ำมันที่ล้างพวกคราบเหนียวเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากนี่ก็หนึบๆแล้วนะครับโช้คหน้าซับดีโช้คหลังซับดี อ่าระบบเบรกหน้าดีนะครับระบบเบรกไม่มีฝืดเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง อ่าเครื่องยนต์ของเขาก็จะแห้งๆนะครับอันนี้สภาพผมยังไม่ได้ล้างเลยนะมันก็จะแห้งๆแดงๆนะครับไม่มีเยิ้มนะฮะปะเก็นโกทงคอท่อไม่มีเยิ้ม เจ้าของเขาเหมือนเหมือนเปลี่ยนไอ้ตัวมูเล่วาล์วตรงนี้มาใหม่นะครับเบิกแท้ใหม่แล้วก็มีแผ่นชาร์จเบิกแท้ใหม่นะอันนี้ที่ที่เจ้าของเก่าเขาแจ้งมา กุญแจตรงนี้จะขันยากนิดนึงครับวาล์วทำงานปกติหน้าไมล์ใช้ได้หมดเลย ผมมีเปลี่ยนสวิตช์แฮนด์ตรงนี้ ใหม่นะครับตอนแรกมาผม ไล่ปวดหัวมากเลยก็คือไฟเลี้ยวมันติดข้างเดียว ไฟท้ายไม่ติดและแต่มันไม่ดังพอกดไปกดมา กดไปกดมาตอนนี้ไม่ติดสักข้างเลยก็ไล่หาอยู่สองวันนะครับสรุป สวิตช์แฮนด์เสียนะครับของเดิมมันอยู่นู่น อันนี้เป็นของแท้นะก็คือถอดมาจากรถตัวเองฮะถอดมาจาก เอ็น โป นะครับก็สรุปคือเจอปัญหาแล้วคือสวิตช์แฮนด์เสียก็คือเอาของ เอ็น โป มาใส่ก็คือใช้ได้หมดเลย นะฮะแต่ดังไฟเลี้ยวข้างขวา ครับเปิดไฟไฟสูง ครับต่ำสูงติดหมดครับไฟผ่าหมากตรงนี้ก็ติดนะครับ อ่า นี่เปิดไฟไฟเลี้ยวข้างซ้าย นี่ครับคือติดคือระบบไฟใช้ได้หมดทุกจุดเลยนะครับไฟเบรกทั้งบนทั้งล่างนะครับติดหมด นะครับหลอดไฟท้ายผมมีเปลี่ยนให้ใหม่หลอดหนึ่งครับอันไหนที่ผมเจอผมก็จะเปลี่ยนให้เลย นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อใหม่เอามาใส่ เอ็น โป นะเพราะว่าอันนู้นน่าจะใช้ไม่ได้ละ นี่นะครับปลายท่อก็เดิมของเขานะครับก็จะมีรอยน่าจะล้มมานะครับ แต่ศูนย์ดีนะครับขี่แล้วนะครับคอไม่มีเบี้ยว ทะเบียนแบบป้ายแบบเดิมด้วยนะแถมภาษีเต็มด้วย นี่ครับสเตอร์หลังเหมือนเปลี่ยนมาใหม่นะดูใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ครอบครอบโซ่เอ้ยครอบบังโซ่ครบโค้งไม่มีผุนะครับ ครอบครอบเอ่อเขาเรียกครอบสเตอร์หน้าอยู่ครบคาบูเดิมมะกองครบ นะครับพวกสายระบงระบายอะไรเงี้ยอยู่ครบหมดเลยกล่องฟงกล่องไฟเดิมแม้กระทั่งไอ้ยาง ยางหัวน็อตที่ยึดตรงถังตรงเนี้ยก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ยางที่เอาไว้รัดกล่องเครื่องมือตรงเนี้ยอยู่นะครับอยู่ครบเลยก็คือแบบสภาพมันเดิมมากนะครับอ่าที่ผมเห็นมีรอยแตกก็จะมีตรงนี้ปิ่นนิดนึง นะครับแต่ว่าแน่นดีนะครับแน่นดีมีรอยบิ่นตรงนี้นิดนึงครับนอกนั้นผมก็ไม่เจอนะครับแค่จะมีรอยซีดมี อะไรนิดหน่อย เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ เปิดยากนิดนึง ต้องโยกอ่าคือเครื่องยนต์ของเขานี่คือเงียบมาก อันนี้คือสตาร์ทติดแล้วนะครับคันสตาร์ทก็พับแน่นๆครับ เดี๋ยวพวกฝาพวกนี้ก็สีเดิมของเขานะ เครื่องเงียบมากครับไม่มีดังไม่มีหอนเลย ระบบวาล์วทำงานปกติครับ กล่องเดิมของเขานะไม่มีซ่อม พวกวาล์วมันชอบเสียนะครับแล้วก็เราก็ชอบซ่อมกล่องวาล์วกัน นี่ฮะ ไฟหน้า นี่คือเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับ ก็คือเครื่องมันเงียบมากและที่สำคัญคือมันวิ่งดีมาก อ่า ใครที่กำลังมองหา NSR RRW ลองชมคันนี้ครับ เช็คให้หมดแล้วครับระบบโช้คดีระบบเบรกดีครับยางใหม่สเตอร์เปลี่ยนมาแล้วหน้ามงหน้าไมล์ใช้ได้หมดนะครับก็คือที่สำคัญวิ่งดีด้วย <coughs> อืม ฟังเสียงเบิ้ลเครื่อง ครับวิ่งดีครับขี่สนุกครับสไตล์เดิมๆของเขา นะครับเดินเบานิ่งๆนะครับเครื่องเงียบกริบเลย อ่าก็จะประมาณนี้ โอเคดับเครื่อง นี่ออฟรันใช้ได้นะครับ มาฟังราคานะครับ NSR RRW คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเอกสารครบโอนภาษีเต็มหกแปดนะครับ อ่า ท่านใดสนใจโทรมานะเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่ง Facebook นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพจรถนางฟ้า อืม รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในตัวเมือง ก็สามารถมาชมตัวจริงมาลองขี่ได้นะครับท่านใดไม่สะดวกมาผมสามารถจะส่งได้ทั่วไทยนะครับราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยราคาสามารถต่อรองได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้น พวกนี้มันเป็นรถมือสองนะครับก็อยากให้ลูกค้าทำความเข้าใจนะครับมันไม่มีอะไรที่แบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมว่าสภาพนี้ถือว่าคุ้มแล้วครับกับราคานี้ก็รีวิวประมาณนี้ครับฝากไปด้วย NSR RRW สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ